ร้านที่เรากำลังจะไปครับไม่มีชื่อร้านแต่ฉายาคือข้าวแกงไฮโซ อ่าถ้าคุณเข้ามาที่ตอกวิสูตร
เออ อา
เรียบคลองคุณเดินเข้ามานิดเดียวครับคุณจะเจอร้านนี้
อื้อฮือ
คุณจะเจอร้านรถเข็นร้านนี้ครับทุกคนครับ
เออ ชัด
หมูหวาน
ปูกับอะไรคะ
กบผัดเผ็ดไก่บ้านผัดกะเพรานี่ปลาเก๋าราดพริกคุณ
โอ้โฮ
ร้านข้าวแกงคุณ
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
ร้านข้าวแกงมีปลาเก๋าราดพริกว่ะ
ไม่ธรรมดา
อ่ะมึงเทียบกับทัพพีดิ
อื้อฮือ
คุณเทียบกับทัพพีดิ
เท่ากันเลย <chuckles>
หนึ่งตัวหนึ่งทัพพีครับทุกคนครับ
เออ
อือหือ จัดทรง
โอ๊ย
จัดทรงเฟี้ยวเงาะ
เออ จัดทรงกันหน่อยวันนี้
ทำอะไรคุณ
น้องพนักงานมาใหม่วันนี้
อ๋อ
เออ
มันก็โอ้โหดูดีเป็นพิเศษอะเนาะ
ผู้หญิงด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำงานไม่เห็นตั้งใจอย่างงี้วะ เอาเอากล้องไปถ่ายครับคุณ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กูไม่ชอบผมตั้งๆของมึงเลยวะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับทุกคนครับ
เออ
วันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวปลายทางของเราเรากำลังจะไปที่ร้านข้าวแกงครับทุกคนครับอ่าซึ่งทุกคนก็บอกว่าปกติเนี่ยเอาไปถ่ายกันมาบ่อยอยู่แล้วเนี่ยข้าวแกงอ่ะข้าวแกงราคาประหยัดบ้างละข้าวแกงบุฟเฟ่ต์บ้างละนะผมแต่ว่าวันนี้ครับทุกคนครับพิเศษหน่อยคือว่าร้านที่เรากำลังจะไปครับไม่มีชื่อร้านแต่ฉายาคือข้าวแกงไฮโซ
อา ใช่ โอ้โฮ อา นั่นน่ะสิ
อาถ้าเราจะคุ้นๆเนี่ยมันจะมีข้าวแกงป้าติ๋มอะ
เอ่ อ อา ใช่ ข้าวแกงป้าติ๋ม
ข้าวแกงป้าติ๋มเป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่คนเรียกร้องให้ EaterOat ไปถ่ายพักใหญ่เลยข้าวแกงป้าติ๋มบางลำพู
แกงไก่เอาไก่เยอะไหม สามสามอันพอนะ สามชิ้นพอนะนี่นะ สามชิ้นเอาน้ำกับฟักไปนะ สองถุงใส่กุ้งตัวเดียวพอไหม นะจะได้เพิ่มถั่วไปนะ นะได้ ได้ปูถุงละร้อยของพี่ ของพี่ปูถุงละร้อยคุณตาแกงส้มน้ำกิโลหนึ่งรอติ๋มก่อนนะอย่าเพิ่งโกรธนะ ติ๋มขอตักเดี๋ยว
จานนี้ป้าขอแปดสิบนะ
ติ๋มขอ ติ๋มขอ แปดสิบ นะ อย่างเงี้ย
เออติ๋มขอแปดสิบนะปลาหมึกตัวใหญ่ติ๋มขอร้อยยี่นะเออแต่ว่าด้วยความที่กระแส โอ้อย่างนี้เลย
เออ
นะคนคอมเมนต์ก็อย่างนี้เลยเราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายจนผมมาเจอร้านนี้ครับร้านข้าวแกงร้านนี้เขาบอกว่าไม่มีชื่อร้านแต่คนเขาจะเรียกติดปากว่าข้าวแกงไฮโซป้าแอ๋วข้าวแกงหลักร้อยวัตถุดิบดีจัดๆอ่าเขาบอกงี้เป็นร้านข้าวแกงที่อัปเกรดวัตถุดิบเข้าไปนะผมรสชาติอาจจะเหมือนข้าวแกงทั่วไปแหละแต่ว่าเน้นที่คุณภาพของวัตถุดิบทุกคนครับแล้วก็ราคาอัปเกรดขึ้นไปหลักร้อยแล้วก็กระแสครับทุกคนครับคอมเมนต์ต่างๆดีมากเออเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนครับไหนๆเราก็ไม่เคยไปกินของป้าติ๋มติ๋มขออะไรนะ
ก็ใช่ อืม ครับผม ติ๋มขอสัก ร้อยยี่ ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนครับเราไปดูกันหน่อยสำหรับข้าวแกงไฮโซ
ครับผม
ไปถ่ายข้าวแกงราคาประหยัดมาก็เยอะลองเปรียบเทียบกันหน่อยว่าข้าวแกงที่ราคาอัปเกรดขึ้นไปเป็นหลักร้อยจนได้รับฉายาว่าข้าวแกงไฮโซรสชาติแล้วก็หน้าตามันจะแตกต่างกันยังไงขายบางเมนูไปกับข้าวสามร้อยเลยนะคุณลองดูคอมเมนต์คนหน่อยดิว่าถ้าเห็นร้านนี้จะรู้สึกคุ้มค่าที่จะไปกินไหมอาจจะเป็นป้าติ๋มซองก็ได้ ป้าแอ๋วโดนอีกแล้วกู
เออ
นี่คุณ
อา
โพสต์ของเชลชวนชิมครับทุกคนครับเขาบอกว่าร้านข้าวแกงที่ไม่ธรรมดา
อืม
เพราะใช้ของดีๆมีราคารวมทั้งของทะเลไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่มาทำกับข้าวในแต่ละวันบางอย่างคิดราคาออกมาหลายร้อยบาทก็มีเฮ้ย
อื้อฮือ
ไอ้สัตว์แดกหมูกระทะดิมัน <laughs> จนใครๆพากันตั้งฉายาให้ว่าข้าวแกงไฮโซป้าแอ๋วครับทุกคนครับซึ่งร้านเปิดมานานกว่า
อา
สี่สิบสอง ปีเมนูจะค้าเขาไปในแต่ละวันใครอยากไปลองร้านนี้ร้านเขารับแต่เงินสดนะคะเออ
อา
สี่สิบสอง ปีครับทุกคนครับร้านนี้แสดงว่ามีลูกค้าประจำมีลูกค้าไปกินกันตลอดแล้วผมขายราคาหลักร้อยก็มีแต่ว่าเปิดมาได้ สี่สิบสอง ปีครับอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ไปเห็นนะเรายังไม่ได้เห็นปริมาณไม่ได้เห็นวัตถุดิบนะแต่เชื่อได้ว่าของจะต้องดีสมราคาขายของแบบขายของแพงขายของอ่าแล้ววัตถุดิบไม่ดีอย่างเงี้ย
อาใช่ เออ
เปิดไม่ถึงนะสี่สิบสองปีสี่เดือนก็แย่แล้วกูว่า
นั่นน่ะสิ โอ้ไปแล้ว
ร้านเขาตั้งอยู่ที่ตอกวิสูตรครับทุกคนครับตรงริมคลองหลอดวัดราชบพิตร
อ
เอื
มเออ
อไปดูไหมไปดูไหม
ไป ๆ ๆ น่าสนใจ
นะผมไปดูไหมไปฮะไปฮะยังไม่แก้นะ
เออ
ยกชัดชาติก็แล้วอะไรก็แล้ว
<laughs> เหมือนเดิมเป๊ะ
<laughs> แต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะคุณ
มันเออเป็น signature อะ
กทมไม่ว่ากี่รุ่นต่อกี่รุ่นครับนี่ทุกคน
ตรอกวิสูตรอา
ตอกวิสูตรนะครับผมเรียบตรงนี้จะเป็นเรียบคลองหลอด
อา
วัดราชบพิตรครับทุกคนครับวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านร้านหนึ่งที่เขาไม่มีชื่อร้านด้วยแต่คนเขาตั้งฉายาว่าข้าวแกงไฮโซเว้ยทุกคนื
เออ อ ม
ป้าแอ๋วข้าวแกงไฮโซถ้าคุณเข้ามาที่ตอกวิสูตร
อา
เรียบคลองคุณเดินเข้ามานิดเดียวครับคุณจะเจอร้านนี้
อื้อฮือ
คุณจะเจอร้านรถเข็นร้านนี้ครับทุกคนครับ
เออชัดเจน
เราเราประเมินจากสายตาก่อนนะถ้ามองจากสายตาข้างนอกเนี่ยก็คือร้านข้าวแกงทั่วไป
ทั่วไปเลย
ร้านข้าวแกงตามชุมชนทั่วไปเลยแต่ว่าทุกคนครับสิ่งที่พิเศษก็คือเรื่องของวัตถุดิบครับทุกคนครับเป็นวัตถุดิบแบบกรรเชียงปูกุ้งแม่น้ำก็มีกบมีไก่บ้านมีปลาเก๋ามีก็คือเป็นวัตถุดิบแบบระดับร้านอาหารอะ
หัววาง อา เออเฮ้ย อาเฮ้ยน่าสนใจๆ
ลองเข้าไปดูไหมลองเข้าไปคุยกับป้าแอ๋วป่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะมาก
อา
ตอนที่เรามาตอนแรกอะคือคนเต็มหน้าร้านเลยครับทุกคนครับ
โอ้โฮ เต็มหน้าร้าน
อันนี้คืออย่างหนึ่งที่การันตีนะว่าเขาบอกข้าวแกงไฮโซ
อา
ขายราคาก็ไม่ปกติด้วยแต่ว่าลูกค้าประจำลูกค้ามากันอย่างหนาแน่นลองเข้าไปดูไหมลองเข้าไปดูไหม
ได้ ๆ
แม่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
นี่ครับตรงไหนครับป้าแอ๋ว
นี่
ข้าวแกงไฮโซ ลองอ่านอ่านเมนูก่อนไหม
อ๋อ อา ได้สิ
อ่านเมนูก่อนไหม
โอ้ เฮ้ยเยอะนะ
นี่ครับรายการอาหารวันนี้ถ้ามาถึงนะทุกคนอ่านเมนูก่อน
อา
หมูหวาน
ปูกับอะไรคะ
กบผัดเผ็ดไก่บ้านผัดกะเพรานี่อันนี้
เฮ้ยโอ๊ย อันนี้ อันนี้น่าสนใจ
อันนี้ที่เชลชวนชิมแนะนำมา
อา
หมูหวานไก่บ้านปลาเก๋าราดพริกคุณ
โอ้โฮ
ร้านข้าวแกงคุณ
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
ร้านข้าวแกงมีปลาเก๋าราดพริกว่ะกุ้ง
ไม่ธรรมดา
เป็ด
กระเทียมอันนี้เชลชวนชิมก็แนะนำเนื้อปูผัดพริกนี่อันนี้
อันนี้ อุ๊ยอันนี้ โอ้โฮ อันนี้ดี
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ต้มยำปลาเก๋าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายปลาจาระเม็ดดำทอด
<chuckles>
ทอดมันปลากายไข่เป็ดต้มเป็ดผัดเผ็ดเอ้าคุณลองวิเคราะห์สิร้านสเกลแบบรถเข็นแบบนี้
เออ เออ
ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนแบบนี้แต่มีปลาจาระเม็ดดำทอดมีต้มยำปลาเก๋า
โอ้โฮ <chuckles>
มีไก่บ้านปูผัดพริก
โอ้โฮ
นี่แล้วคุณดูเมนู
อืม
เอ้ยเบนซ์ เอ
โอ้โฮ
้ย อ่ะมึงเทียบกับทัพพีดิ
อื้อฮือ
คุณเทียบกับทัพพีดิ
เท่ากันเลย <chuckles>
หนึ่งตัวหนึ่งทัพพีครับทุกคนครับสองตัวนี่อ่ะเราผมลองสองตัวนะ
อื้อฮือ เออเป๊ะ โอ้โฮ ล้นแล้ว อันนี้ล้นแล้วล้นแล้ว
ล้นละล้นทัพพีแล้ว
<chuckles>
นี่ครับอันนี้คือวัตถุดิบระดับข้าวแกงไฮโซของป้าแอ๋วเขา
เออ อุ๊ย
แล้วนี่ปูปูผัดผงกะหรี่ครับ
โอ้โฮ
ทุกคนครับแล้วเป็นเนื้อปูแบบกรรเชียงปูอย่างเงี้ยอ่ะผมเทียบกับนิ้ว
โอ้เป็นเป็นก้อน ๆเลยอะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอานี้ก็ได้วะ
เทียบกับนิ้วผม
โอ้โฮ ใหญ่กว่านิ้วพี่อีก <chuckles>
ไม่เป็นไร อันไหนก็ได้
นิ้วคนอ้วนยังเล็กกว่าเนื้อปูป้าแอ๋วเอา
เออ
นี่นี่ครับเนื้อปูผัดพริก
นี่อย่างอร่อยเลยนะบอก
อันนี้อะไรครับป้าแอ๋วครับ
จ้ากบ
กบ
อันนั้นกบลูกจะหมดแล้ว
กบผัดกะเพราเหมือนผัดฉ่าเนาะ
กบ เอามาทอด ใช่เอา
ผัดขี้เมาผัดฉ่า
อ่า เอามาทอดก่อนลูกหนังไม่เอา เอาแต่เนื้อกับไอ้นั่น
โอ้โฮ
นี่ครับทุกคน
อื้อฮือ
ลอกหนังเอามาทอดแล้วก็ผัดฉ่ามาส่วนใหญ่วัตถุดิบจะเป็นอาหารทะเลแล้วก็พวกอาหารป่า
เออ อา อ๋อ
นี่อันนี้อันนี้อะไรครับป้าแอ๋ว
อันนี้เนื้อเป็ดบดค่ะ ของเบ
เป็ดบด
เบทาโกเราเอามาเคี่ยวจนแห้ง แล้วมาตำพริกแห้งอ่ะคั่ว
โอ้โฮ
แค่ได้ยินชื่อเมนูนะแล้วก็กลับมาวิธีของป้าแอ๋วนะเนื้อเป็ดมีเนื้อกบมีปูกุ้งอันนี้
เออ
เนื้อปลาเก๋าค่ะ
แล้วเป็นชิ้นแบบนี้เลยจะสามรสก็ได้
ใช่ ใช่
อันนี้ไก่บ้านชัวร์
ชัดเจนเลย
ไก่บ้านชัวร์เพราะผมเห็นทรงมันคล้ายๆหลังคา
อ่า เลาะเลาะกระดูกเลาะกระดูก
เอาหรอกระดูก
อ๋อ <chuckles>
อ่าเลาะกระดูกค่ะ
นี่ไก่บ้าน
โอ้โฮ
ที่เชลชวนชิมเขาแนะนำมา
เออ
กะเพราไก่บ้านแล้วตัวนี้เลยหมูหวาน
หมูหวานค่ะ
หมูหวานชิ้น
อื้อฮือ
ชิ้นแน่นทับพีแกแล้วก็พวกข้าวแกงเงี้ยราคายังไงครับป้าแอ๋ว
ก็ราดข้าวหกสิบหกสิบลูก
ราดข้าวหกสิบก็มี
จ้ะมี
ไม่ต้องถึงร้อยก็ก็กินป้าแอ๋วได้
อืม ได้ได้
หก
อืม
ได้
สิบอ่ะอย่างอย่างเป็ดอย่างเงี้ยราดข้าวหนึ่งอย่าง
หกสิบ หกสิบลูก
หกสิบบาท
โอ้โฮเออ
กบ
กบก็หกสิบบาท
แล้วถ้าเป็นพวกปูพวกกุ้งอย่างเงี้ยครับป้าแอ๋ว
ปูถ้าอย่างเดียวร้อยหนึ่งถ้าสองอย่างเนี่ยร้อยห้าสิบ
ราดข้าวถ้าเป็นพวกวัตถุดิบอย่างพวกเนื้อปูครับทุกคนครับ
อ่ะ
อา
เนื้อปูรวมกุ้งได้ไหมครับ
อันปูอย่างเดียวถ้าอันนี้กับอันนี้ร้อยยี่สิบ
เริ่มงงแล้วนะ
ปูราดข้าวอย่างเดียว
อา อา
อ่ะถ้าเนื้อปูนะตอนนี้มีสองเมนูก็คือผัดผงกะหรี่
อ่ะ
อา
กับผัดพริก
ใช่
ราดข้าวอย่างเดียวคือหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
แต่ถ้าสองอย่างเอาเนื้อปูทั้งคู่
อ่ะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อา
แต่ถ้าปูบวกกุ้ง
ร้อยยี่
แล้วถ้ากุ้งอย่างเดียวไปเหรอ
เออ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อกุ้งอย่างเดียวร้อยหนึ่ง
อ๋อเออ
มีปูมีปลามีไก่แล้ว
โอ้โฮ ผมยักษ์เป็นเสือ
ซึ่ง ราคาเขาจะมีเขียนชัดเจนนะครับทุกคนครับ
อา
มันจะแหงนหน่อยนะ
โอ้โฮ เออ
อาจจะต้องมุดเข้าไปดูอย่างเงี้ยทรงๆประมาณเนี้ยนะแต่ว่าราคาที่นี่ก็คือถ้าคุณมากินที่นี่ราคาเขียนชัดเจนเลย
อา
ลองไหม
เออ
ลองไหมป้าแอ๋วหนูขอราดราดข้าวหนึ่งอย่าง
เอาอะไรลูก
เอาเอาราดข้าวหมูหวานหมูหวานราดข้าวคือหกสิบบาทถูกไหมครับป้าแอ๋ว
ใช่ครับ
ลองดูคุณ หมูหวานแล้วหมูหวานป้าแอ๋วนี่คือไม่มีแบบเป็นจับตัวกันเป็นไอ้นี่นะ
มาแล้ว ติด ๆ กันนะ เป็นแพนะเออ
เออเป็นติดติดกันนะอันนี้คือ ราดน่ากินมากคุณอย่างนี้
โอ้โฮ
หกสิบบาทครับทุกคนครับผมว่าราคาโอเค
อุ๊ย โอเคเลย
ราคาจับต้องได้ครับทุกคนครับอันนี้คือหกสิบบาท
ใช่ ครับผม
หกสิบบาทลองราดข้าวสองอย่างไหม
อา
หนูเอาไก่บ้านกับเป็ด
เป็ดนะคะ
ราดข้าวสองอย่างก็คือแปดสิบบาทผมเริ่มแล้วผมเริ่มเข้าแวดวงไฮโซแล้วผมเริ่มรู้ราคาข้าวข้าวของไฮโซแล้วว่ากินต้องสักหกสิบแปดสิบอย่างเงี้ยผมเริ่มเข้าใจแล้วอันนี้คือปริมาณปกติไหมครับป้าแอ๋ว
เริ่ม เออ เออ
ปกติครับเพราะว่ามัน
อ๋อ โอ้โฮ แปดสิบ จริงเหรอ?
แปดสิบ
แปดสิบบาท
<chuckles> อืม
แปดสิบบาทครับทุกคนครับ
อุ๊ยเยอะมาก
คือราคาถ้าบอกว่ากินข้าวแกงราดข้าวสองอย่างแปดสิบบาทราคาสูงไหมสูงแต่อันนี้คือคุณได้เป็ดกับคุณได้ไก่บ้านวัตถุดิบก็คนละเรื่องแล้วแล้วก็ปริมาณผมว่าป้าแอ๋วแกจุกๆนะ
อืม อา โอ้โฮ จุก อันนี้จุกเลยอะ
ลองปูไหม
อา ใช่
ลองปูราดข้าวไหม
โอ้โฮอันนี้ทีเด็ดเลย
ป้าแอ๋วหนูขอปูราดข้าว เอาผัดผงกะหรี่นี่ครับทุกคนครับปู ราดข้าวก็คือหนึ่งร้อย
ครับหนึ่งร้อยลูก
หนึ่งร้อยครับทุกคนครับ
อ๋อ
ร้อยหนึ่งครับทุกคนครับเนื้อปู
เออ
นี่
โอ้โฮ
เทียบไปเห็นจะจะเลยก็คือใหญ่กว่านิ้วอ่ะใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งอ่ะเอา
ใหญ่กว่าอีกอะ <chuckles>
กรรเชียงคือใหญ่กว่านิ้วโป้งแบบเนี้ย
เออ
ทุกคนครับหนึ่งร้อยบาทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดีกว่าว่าข้าวแกงที่ได้รับฉายาว่าข้าวแกงไฮโซคนเขาก็เรียกกันข้าวแกงไฮโซไหมป้าแอ๋ว
คุ้มกว่า
จ้ะ
ตั้งแต่ต้องเนิ่นนานมาแล้วก็เรียกข้าวแกงไฮโซ
โอ้ยนานมาก
เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับเดี๋ยวลองไปชิมกัน
ครับผม
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกับคุณภาพวัตถุดิบประมาณนี้
อา
นะผมราคาประมาณนี้จะคุ้มค่าสำหรับเพื่อนๆเราตามมาหรือไม่
นั่นน่ะสิ
ไปไหมไปไหม
ไปๆ
ไปไหมไปไหมแล้วก็ที่เหลือเราสั่งใส่จานมา
ๆ ๆๆ อา จัดไป ผู้ดีเมืองนนท์
กูดูไฮโซป่ะวะ
เออโหจัดเลยอ่ะ
เหมือนกูดูปัญญาอ่อนน่ะนี่ครับทุกคนครับนี่นี่นี่ทุกคนดู
อ๋อ
อันนี้คือหน้าตาของเมนูข้าวแกงเว้ยซึ่งถ้าเราบอกว่าเรามากินข้าวแกงเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังถึงพวกเมนูพวกนี้เลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะอย่างมากก็หมูกรอบส่วนใหญ่ก็เป็นหมูไก่ธรรมดาวันนี้เราตามโพสต์ของเชลชวนชิมมาเลยเขาตั้งฉายาให้ร้านนี้ก็คือข้าวแกงไฮโซครับทุกคนครับซึ่งปกติเราคุ้นเคยข้าวแกงเท่าไหร่
เออไม่มี อ่า สี่สิบห้าสิบ
หนึ่งอย่างสี่สิบสองอย่างห้าสิบหรือหกสิบแล้วแต่
ห้าสิบ ใช่
แต่ที่นี่ครับสตาร์ทเลยคือคุณราดข้าวอย่างเดียวราคาต่ำสุดเลยเริ่มต้นของที่ร้านป้าแอ๋วเลย
ครับผม
หนึ่งอย่างหกสิบบาทครับทุกคนครับหรือถ้าคุณอยากกินเป็นเมนูปูแบบนี้
อ๋อ น่า
หนึ่งอย่างหนึ่งร้อยครับทุกคนครับ
อ๋อ
ทุกคนครับลองชิมไหมลองชิมไหมว่ารสชาติของข้าวแกงไฮโซมันจะแตกต่างจากข้าวแกงทั่วไปไหมผมเริ่มจากอันนี้ก่อนไหมคุณกำตังมาหกสิบบาทคุณกินป้าแอ๋วได้นะคุณเป็นไฮโซได้แล้วนะหกสิบบาทอ่ะ นี่หมูหวานแบบนี้หมูหวานราดข้าวหนึ่งอย่างหกสิบบาทหมูชิ้นขนาดนี้ครับทุกคนครับหมูชิ้นขนาดนี้ อืมคุณจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีหอมครับทุกคนครับเฮ้ยอันนี้อันนี้คือ original เลยหมูหวานจะต้องเจียวหอมแดงหอมแขกก่อนแบบนี้นี่แล้วก็รสชาติครับทุกคนครับหวานเค็มร้านหอมกลิ่นซีอิ๊วดำหอมกลิ่นของหอมเจียวอร่อยเลย
เฮ้ยดีเลย
ดีเลยแล้วหนึ่งจานของเขาป้าแอ๋วให้เยอะนะผมรู้สึกว่าป้าแอ๋วให้เยอะกว่าข้าวแกงทั่วไปที่ราดหนึ่งอย่างราคาหกสิบบาทครับผมว่าปริมาณไม่น่าเกลียดนี่แบบนี้ครับทุกคนครับลองอีกที หมูหวานอร่อยเลยแต่ถ้าคุณเพิ่มตังค์อีกยี่สิบบาท นี่ครับราดสองอย่างที่ร้านป้าแอ๋วคือสตาร์ทที่แปดสิบบาทครับทุกคนครับนี่สองอย่างแบบนี้ซึ่งเมนูจะเป็นนี่เลยกะเพราไก่บ้านครับทุกคนครับกะเพราไก่บ้านแบบนี้แล้วก็กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดสับครับทุกคนครับลองไหมลองไหมแล้วไก่บ้งไก่บ้านนะคุณดูความใส่ใจของป้าแอ๋วนะกระดงกระดูกแกนเล้าออกหมดนะครับเลาะเกลี้ยงนะครับเขาใช้เป็นชิ้นเนื้อเนื้อมาเลย
อร่อย เอออันเนี้ยไก่บ้านจริง
ทำไมถึงรู้ว่าไก่บ้านเอาทำไมมึงเคี้ยวแล้วมึงเจอกระเบื้องไง
ไอ สัมผัสมันอะมันไม่เหมือนพวกไก่เนื้อที่เราซื้อมา
มันจะมีความแน่นกว่า
อืมใช่
อ่า
ด้วยความที่เป็นไก่บ้านอ่ะมันจะมีความแน่นกว่าแล้วก็ มันเป็นความแห้งแบบมีความเหนียวเหนียวกรึบๆนะผมแล้วรสชาติกะเพราว่าแอ๋วคือ
อืมใช่
ดีเลย
อยู่เลย
เออ
เออ
อยู่เลยเนี่ยแล้วลองตัวนี้ไหมแบบปรับไหม เออมึงโทรน้องเขามาแล้วมึงโทรให้ น้องเขามาวันแรกคุณโทรให้มันดูเป็นมืออาชีพหน่อยเว้ยแล้วคุณถ่ายๆแบบไอ้นี่นะเว้ยนี่ครับทุกคนครับ
เออ
อันนี้เป็ดสับป้าแอ๋วบอกว่าเอาเป็ดมาสับรวนให้แห้งแล้วก็เอามาผัดกับพริกผัดกับกะเพราแบบนี้ ลองนะเป็ดสับแบบนี้นะ อันนี้คือคั่วแห้งๆเลยอ่ะเป็นรสชาติเหมือนผัดพริกมากกว่า รสชาติเหมือนพวกผัดพริกครับทุกคนครับ
อร่อยมาก
รสชาติหอมพวกกลิ่นเครื่องแกงกลิ่นสมุนไพรที่ป้าแอ๋วก็ใส่มาทุกคนนี่ป้าแอ๋วไอตัวไอตัวเป็ดเนี่ยใส่อะไรอ่ะเครื่องเทศมันคืออะไรอ่ะ
ข่าตะไคร้มะกรูดกระเทียมใช่
ใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นผัดกะเพราทั่วไป
ใช่ ต้องโขลกจนเหมือนพริกบ้านนอกเรางั้นน่ะ แล้วก็มาคั่ว คั่วให้แห้งอะไรเงี้ย
อืม ลึกนะ <chuckles> เออ
ลึกเพราะว่ากลิ่นอ่ะมันแตกต่างกับไอตัวกะเพราไก่บ้านเลยกะเพราไก่บ้านคือรสชาติของกะเพราใช่กะเพราที่รสชาติจัดนะแต่ว่าตัวนี้ครับทุกคนครับไม่รู้ว่าเรียกว่าผัดพริก เป็ดหรือว่ากะเพราเป็ดแต่ว่ารสชาติมันคือมันหอมกลิ่นสมุนไพรกึบเลยอันนี้คือเมนูปูครับทุกคนครับปู
ใช่
กุ้งปลาราดข้าวหนึ่งอย่างราคาหนึ่งร้อยบาทแต่วัตถุดิบคุณดู คุณดู
เออ โอ้โฮ ปูเป็นชิ้นเลย
นี่
กรรเชียงปู
ปูเป็นชิ้นแบบนี้นะ แล้วสีแกผัดมาน่ากินมากสีคือไม่ได้ดูเหมือนพวกผัดผงกะหรี่ตามร้านอาหารตามสั่งด้วยซ้ำอ่ะที่มันจะเหลืองๆอ่ะอันนี้คือเหมือนพวกขายตามพวกภัตตาคารนะ
อืม อืม
ร้านอาหารหรือภัตตาคารที่มันผัดสดๆใหม่ๆมาแบบเนี้ยลองครับทุกคนครับมา จะมีอะไรมากกว่าอร่อยหรือไม่จะมี
ไม่มี ก็อร่อยจริง
<laughs> อร่อย
อืม
รสชาติคือแบบคุณกินตามร้านอาหารเลยเหมือนคุณกินตามร้านอาหารเลยครับร้านอาหารที่เป็นเฉพาะทางทางด้านพวกผัดผงกะหรี่อ่ะ
ๆอืมไปแบบ ไปภัตตาคาเออ ภัตตาคารอะ
พวกเหลาอ่ะ นวลไข่นวลผัดผงกะหรี่กลิ่นหอมๆของขึ้นช่ายอร่อยมากทุกคนครับอันนี้คือรสชาตินวลแบบคุณกินตามพวกร้านภัตตาคารแต่กินตามเหลาเลยแบบเนี้ยคุณได้เนื้อปูเนื้อปูอย่างเงี้ยผมเคยซื้อมาทำคลิปอะ โลเป็นพันนะโลนึงคือคุณได้ไม่ได้เยอะนะอันนี้คือป้าแอ๋วขายถูกมากนะครับหนึ่งร้อยบาทอันนี้ครับทุกคนครับราดข้าวถ้าเป็นเมนูของปูกุ้งนะ
อืม
ปูผสมกุ้ง
อา
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทดูเมนูครับทุกคนครับอันนี้คือปูผัดพริก
ผัดพริก
เนื้อปูมาแบบนี้เหมือนเดิม เนื้อปูแบบนี้เหมือนเดิมแล้วคุณดูดิแกไม่ได้ให้น้อยนะไม่ได้มีแต่ต้นหอมนะทุกคนมาแบบนี้ครับทุกคนครับเป็นส่วนของกรรเชียงนะ
แน่น ๆ
อืม กรรเชียงปู
กรรเชียงที่เลาะออกมาเรียบร้อยแล้วอะแบบนี้เลยทุกคนส่วนอันนี้ กุ้งกระเทียม
อืม
เนื้อปูหวาน มีความหวานแน่นไม่เหม็นคาวอันนี้คือรู้แน่นอนคือวัตถุดิบสดแน่นอนเนื้อปูแล้วรสชาติผัดมามีความหวานหวานเค็ม
ใช่
แล้วก็หอมกลิ่นพริกสดลองอันนี้ดูนะครับ กุ้งกระเทียม
ปูกระเทียม
กุ้งกระเทียมครับทุกคนครับ ผมให้ทุกคนดูหน้าตาความรู้สึกผมคือหน้าตาไม่น่าจะจืดนะ
ใช่หนูมอง อืม
อืม
เนี่ยดูดิน้ำตัวน้ำมันก็จะใสๆแบบนี้มันดูแบบจืดๆครับแต่ว่ารสชาติคือจัดเต็มมากของป้าแอ๋วอะ เนี่ยกลิ่นหอมกระเทียมกึบเลยกุ้งผมไปอีกตัวนี้ นี่ครับทุกคนครับลองอีกที ตัวกุ้งอ่ะโคตรแน่น
อืมแน่นแน่นมาก
แน่นจริง
แล้วก็มีความหวานปลาย
ใช่
ของตัวเนื้อกุ้งเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
อา
นะครับผม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปถามป้าแอ๋วด้วยเปิดปิดกี่โมงไปฮะทุกคนนะกินข้าวกันก่อนครับ แล้วผมตอนนี้เวลาจะบ่ายสองครับป้าแอ๋วขายมาสองชั่วโมงครึ่งร้านข้าวแกงทั่วไปนี่เพิ่งเพิ่งตั้งนะยังเพิ่งยังเพิ่งผัดมาเสิร์ฟอยู่ไม่กี่อย่างนะแต่เราไปดูป้าแอ๋วครับทุกคนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่ ๆ เออ ไป ๆ ๆ
เจ็ด แปด
อ๋อ
เหลือแค่แปดเมนูครับ
เออ
จากกระดานนี้นะจากกระดานนี้ครับ ตอนนี้เหลือแปดเมนูแล้ว
อืม
นะครับผมแต่ว่าเมนูสำคัญสำคัญยังมีนะ
ยังมี ยังมี
เมนูที่ขายดีๆป้าแอ๋วแกก็จะผัดขึ้นมาเยอะหน่อยอย่างนี้
อา
โอ้ผัดพริกกุ้งกระเทียม
กุ้งยังมี
เขายัง standby รออยู่ครับผมป้าแอ๋วปิดกี่โมง
ก็ ประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ
บ่ายสามครึ่งปิดแล้ว
จ้ะ
มาบ่ายสามได้กินไหม
ก็ได้กินเท่าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละลูก
<laughs> ก็ก็แต่ก็ยังมีให้กินอยู่
ได้มีมี
นะไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษมาบ่ายสามก็ยังยัง้ยังราดข้าวกินได้อยู่นะ
ใช่ ได ได้ลูกได้ได้ได้ลูก
และหยุดทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์เห็นไหมป้าป้าป้าแอ๋วไฮโซไม่แกไม่อยากพูดแล้ว
เออ
<laughs> แม่
<chuckles> เดี๋ยวก็ต้องลำบากจะเปิดลงไป
หยุดวันอาทิตย์และวันจันทร์ครับทุกคนครับเปิด
เออ ครับผม
สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ครับผมใครอยากจะกินเมนูในระดับแบบนี้นะ
ครับผม
วัตถุดิบพรีเมียมแบบนี้ครับผมรสชาติในระดับร้านอาหารแบบนี้แต่ว่า ขายเป็นราคาแบบข้าวแกงอย่างเงี้ยคุณมากินได้เลยคุณมากินได้เลยคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับ
ครับผม
วันนี้ใครดูแล้วชื่นชอบอะไรยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
อา
นะครับผมแล้วใครมีเมนูพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้อยากให้ไปถ่ายก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย
อาแจ๋วเลย
ครับผมไปไหมไปไหมคุณ
ไป ๆ ๆ ๆ
ไปฮะ